สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ ANURUK RIDER อีกแล้วนะฮะก็ วันนี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ ให้ น้องๆคนขับ นะครับได้รับทราบว่า ท่านไหนที่ต้องการใบ50ทวินะฮะก็ให้ทำตามขั้นตอน2 สเต็ปง่ายๆนะฮะไปดูกันนะฮะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเข้าไปที่แอปนะฮะของ Robinhood Rider นะฮะแล้วก็ขั้นตอนที่1คือเข้าไปที่โปรไฟล์ กดเลือกที่อยู่นะครับ2ก็คือเลือกแก้ไขนะฮะ3ก็คือ กดยืนยันเพื่อแก้ไขข้อมูลนะครับ ขั้นตอนที่4คือกรอกที่อยู่ใหม่ ที่ตรงกับบัตรประชาชนของเรานะฮะ บันทึกข้อมูลหลังจากนั้นสแกนเพื่อกรอกแบบฟอร์ม ด้านล่างก็ได้นะฮะพี่ๆสามารถดำเนินการ ได้ภายในวันที่ 10 ถึง 31 มกราคม 2565 เท่านั้นนะฮะ ระบบจะจัดส่งใบ 50 ทวิ ให้ท่านภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับผม ก็นี่เป็นข่าว ประชาสัมพันธ์นะฮะ ให้กับน้องๆไรเดอร์หลายๆคนได้รับทราบว่าท่านใดต้องการใบ 50 ทวิ นะครับก็สามารถทำตามขั้นตอนได้ดัง ที่ได้กล่าวมาแล้วนั้นแต่ก่อนอื่นเลย น้องๆก็จะต้องไปอัปเดต นะฮะแอปนะ Robinhood Rider นะครับให้เป็นเวอร์ชัน V2.5.5 นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ เพราะว่ามันจะสามารถแก้ไขข้อมูลที่อยู่ในระบบแอปพลิเคชันให้ตรงกับที่อยู่ในบัตรประชาชนของตัวเองได้ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่ามันยังไม่สามารถดำเนินการได้นะฮะก็ ใครที่อัปเดตไปแล้วนะฮะการอัปเดตของท่าน นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการรับงานจากการกดใส่ รหัสพิน ตัวเลขนะฮะ กลับมาเป็นการกดรับงานหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อน นะสไลด์ไปทางซ้ายหรือไปทางขวาแล้วแต่ระบบจะสุ่ม ขึ้นมาให้เรา สไลด์กดรับงานนะฮะเพื่อยืนยันรับออเดอร์นะฮะ ก็ยังไงแล้วก็ฝาก แจ้งข่าวให้กับน้องๆได้รับทราบไว้ ด้วยนะฮะว่า หลังจากนี้การพัฒนาแอปของ ค่ายโรบินฮูดก็จะ มาขึ้นเรื่อยๆในจากหลังจากการแก้ไขปัญหาครั้งนี้น่าจะ ดีขึ้นนะฮะแต่น้องๆบางคนก็บอกว่า ผมต้องการ กดตัวเลขเหมือนเดิมมันง่ายนะมันถนัดแล้วนะแต่ว่า คนใหม่ๆก็บอกว่า ผมกดไม่ได้เลยครับก็สไลด์ง่ายกว่าอะไรเงี้ยคือแล้วแต่มุมมองนะฮะความถนัดของแต่ละคนก็ อย่างไรแล้วก็ฝากบอกน้องๆว่าไม่ว่าจะกดรหัสหรือสไลด์ในรูปแบบไหนก็ตามก็ เรามีหน้าที่ทำตาม แอปพลิเคชัน นั้นๆนะฮะ คือปฏิบัติตามกฎหรือปฏิบัติตามข้อปฏิบัติของเขา นะครับก็ ฝ่ายไอทีเขาน่าจะไม่หยุดพัฒนานะฮะก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างไรแล้วก็ฝากน้องๆกด ติดตาม นะฮะกดไลค์กดแชร์ให้กับ ANURUK RIDER เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ทำคลิปน้อย ก็นานๆทำครั้งหนึ่งก็ ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ